สวัสดีครับสวัสดี FC ช่องอึดเวียก Channel ครับมื้อนี้ก็จะมาเปิดราคาควายครับผม สถานที่ที่ผมอยู่ตรงนี้นะครับผมบ้านนาลาดควาย ตำบลหนองไผ่ศูนย์อำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำภูครับ อยู่คอกของ หอยยุทธครับผมสวัสดีครับหอยครับ
ครับ
สวัสดีครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนมุมก่อนครับ มืด หอยครับตัวนี้แม่ นางนี่ซื้อว่างไดครับนี่
แม่เม็ดเงินครับ
เม็ดเงินนะครับ
ครับ
เม็ดเงินเป็นเสื้อสายมากไดครับ
เป็น บ้านๆเขานี่แหละครับ
ควายบ้านๆเนาะ
ครับ
แต่ ผิวพรรณดีนะครับเดี๋ยวผมเบิ่งความงามรอบๆตัวนะครับ อุดมทัศนีควายไทยนะครับมีนะครับผม ตาแต้มนะครับ ตาแต้มแก้มจ้ำอ่องข้อ ใหญ่งามดีครับ เอวข้าวก็ใหญ่ครับผม เรียบดี บ้านๆอายุหลายมันนะครับนี่
อายุ ปีที่เขา2 ปีแล้วครับ
จะเข้า2 ปีนะครับ ความสูงอยู่เท่าไหร่ครับ
130
ประมาณ130นะครับ
ครับ
ถุงเท้าขาวครับ กำไล คาดดำ ท้ายดีครับ กกหางใหญ่ หางยาวลามครับผม เพื่อนเป็นสัตว์ไหมครับไอ้
บ่ครับว่าได้เป็นอยู่ครับ
ไม่ได้เป็นนะครับผม ควายแม่นางน้อยนะครับผม แม่เม็ดเงินเนาะ
ครับเม็ดเงินครับ
เปิดราคาไว้หลายมันเลยครับ
เปิดไป65,000ครับ
65,000นะครับ ราคา เกษตรกรเอื้อมถึงนะครับผมถ้าอยากได้ ควายแม่นางนะครับไปเลี้ยง ครับผมราคาก็ดีครับ65,000ต่อรองได้ครับราคานี่
ต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้นะครับผม มีจากโตหรือจากโค้มครับมื้อนี้
มีอยู่สองสามสี่แม่นางครับ
สีแม่นาง
ครับ
สีแม่นางเล่นบ่ครับ
ครับ
โอเคครับผม
ครับผม
ชมตัวต่อไปเลยครับ
นี่ละมา แม่มูลาครับ
ครับตัวที่สองครับ ลูกผสมนะครับผม
ครับลูกผสมครับ
แม่มูลา ซื้อมูลาเลยบ่ครับ
ครับ
ซื้อมูลา อายุครับ
อายุ2 ปีครับ
2 ปีความสูงนะครับนี่
134ครับ
134นะครับ2 ปี ขนหนาดีเลย
ครับลูกครึ่งครับ
ครับผม รวมทัศนีนะครับควายไทยมีนะครับ ตาแต้ม แก้มจ้ำครับ ของข้อ มะพร้าวครับ ถุงเท้าขาวกำไลคาดดำครับ ติดผ้าไทยมาหลายเติมนะครับผม
มาเรียด
หลายบ่อย
70เลยเหรอครับ
ครับผม ขนหนาดีนะครับ ถ่ายครับ
นี่แหละ โอ้โหครับ
มูล่าหมูนมาครับแม่น
ครับ เที่ยงครับ
เลี้ยงเบื้องหน้าเขาครับ
กินนากิ้ง
เปิดราคาไปเท่าไหร่ครับ
เปิดไป65,000เลยครับแม่น
ราคาจำกันนะครับผม
ครับ ครับผม
65,000ต่อรองได้คือเก่า
ต่อรองได้ครับ
ครับผม โอเคครับ
ครับผม ไม่นานแล้วครับละ
ครับ
ไม่ได้ปะ ตอบมาเลย เวลา ผมไปแล้ว
ทรงอยากยันนะครับ แม่นางที่สามนะครับ เป็นควายดอนนะครับ ควายเผือกมีซื้อป่ะครับ
แม่ ดอก ไฟครับ
แม่ดอกฝ่ายนะครับ
ครับ
แม่ดอกฝ่ายอายุครับผม
2 ปีครึ่งครับ
2 ปีครึ่งนะครับผม เบื้องหน้าเขา
ครับ
เบื้องจมูกครับ
เป็นว่าสายแก้วฟ้าว่าซั่นครับ
สายแก้วฟ้านะครับ
ครับ บ่มีใบหรอครับแม่น
มีบ่มีใบนะครับ
มีบ่ครับบ่มีครับ
อ๋อครับผม แก้วฟ้าเดี๋ยวเบื้องเรื่องฟ้าครับ ความสูงครับผม
132ครับ
132นะครับ
ครับ นี่แหละ
ท้าย <laughs> ยันศึกฉีดยาบ่นี่
ครับแม่น
<laughs>
ฉีดยาอะไร
ครับ
ครับ
อันผมอยู่ไกลๆ ว่าราคาไปหลายบันไดครับ
แม่นี่เปิดมา60,000ครับ
แม่ดอกฝ่าย60,000นะครับผม ต่อรองใดคือเก่า
ต่อรองเลยครับ
ครับผม โอเคครับเดี๋ยวคนนี้ตื่น
อยากกัน
<laughs>
ฉีดยาบำรุงให้ครับ
ครับ
ไปละ แม่นอนเนาะ เงียบอยู่แล้ว
ตัวสุดท้ายนะครับ ตัวที่สี่นะครับแม่นาง
แม่นั่งหน่อยครับ
นางหน่อยซื้อครับผม
ซื้อแม่นั่งหน่อยครับ
ซื้อนางหน่อยเลยนะครับ
ซื้อนั่งหน่อย
ซื้อนางหน่อย อายุครับ
อายุปี4 เดือนครับ
เป็นสายเสื้อ
เป็นบ้านๆเท่านี้
บ้านๆเฮานะครับ
ครับผม
ครับ ตาแต้มแก้มจ้ำนะครับ กองข้อครับ หนึ่งอ่องนะครับที่ชัดเจน ครับถุงเท้าขาวนะครับ ความสูงครับผม
120กว่าครับ25นี่นะครับ
ประมาณ 125 นะครับ
ครับผม
125 นะครับ หาง ยาวดีครับ เลยเขา หางใหญ่ครับ ผมถามอายุไหมครับ
ถามแล้วครับ ปี4 เดือนครับ
<laughs> ปี4 เดือน
1 ปี 4 เดือนครับแม่นางหน่อยครับ
ครับผมสุดท้ายนะครับ แม่สุดท้าย เปิดราคาเวลาเป็นไดครับ
เปิดไป37,000ครับ
37,000
ครับ
โอ้ราคาดีเลยครับ 37,000ต่อรองได้อีก
ต่อรองได้อีกครับ
ครับผม ครับที่นี่ขอเบอร์โทรศัพท์นะครับ
086
086 ครับ
234
234
9968
9968 นะครับผม ห้อยหยุดนะครับ ผมบ้าน
บ้านนาละควาย
นาลาดควายตำบลหนองไผ่ศูนย์อำเภอเมืองจังหวัด หนองบัวลำภูครับผม ครับสุดท้ายคลิปนะครับก็ขอขอบคุณนะครับ FC ช่องอึดเวียก Channel ครับที่ติดตามรับชมนะครับ ช่องของผมอยู่นะครับบ่ว่าสิเป็น FC อยู่ในประเทศไทยและก็อยู่ต่างประเทศครับผม สำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ผมครับ